สวัสดีค่ะ คุณแม่แม่สวัสดีค่ะ อยู่ในช่องของติ๋มกุสุมาลำเพื่อน Official อันแม่ กลุ่มบ้านฮักน้องมานะเนาะพี่น้อง คุณแม่แม่คุณเอื่อยเอื่อยเพิ่นอยากฟังแม่ติ๋มล่ำว่าซั่น เจียวทำนองใดกะสิว่าให้มื้อนี่ว่าเลย
หยังก็เป็นตะมวนแท้แม่
มวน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 
ตะมวนให้ขอบคุณครับ
นี่ละคนในโศกหินขาวนี่
บ่
ป้าโศกหินขาวตัวนี่
โอ้ยหอดละหน่อยว่านอนช่องแดงนี่เนาะ เป็นคงชีนะนี่ว่าก็เป็นคงชีเหมือนกันนะ
แลกเปลี่ยนสิได้ซองแดงมาแล้ว
อันมันต่อเติมคือแม่แล้วแล้วแม่นต่อเติมแม่เล่าซื้อ
หนูขออนุญาตยืมเด้อ เพราะว่าเสียงกะบ่ปานใดดอกมันแหบ
บ่ครับ แม่นเพิ่นรวยแล้ว
คุณแม่อยากฟังก่อนใดเนาะค่ะ
มันมีธุรกิจเนาะธุรกิจมันก็รวย
สาวติมยิ้มเมื่อวานได้เลยจัดไปค่ะ โอ้ยเด้จ้าอายเลี้ยวเห็นหน้าขาวมาเป็นเป็นเลี้ยวเห็นหน้าขาวมาเป็นเป็นหรือเป็นแฟนเพิ่นบ่หรือสู่ผู้ใด ต้องยิ้มให้นิดหน่อยยามยามบ่ได้เป็นคนงามสำสาวชาวบ้านหวานเอ้ยหวานอ้ายอย่าหวานคำห่างคันสิเอาเงินไปจ้างหมองอื่นแต่เดใจเอ่ยติ้มบ่เคยลืมสนแดงแสนสาวแฟนสาวแฟนยิ้มบ้านสาวแฟนสาวแฟนยิ้มบ้านแฟนแฟนสาวบ้านนั่นแล้วพี่จ๋าอย่ามาทิ้งกันเลย พี่จ๋าอย่ามาทิ้งกันเลยมาเยอะเย้ยบ่เคยยิ้มยั่วยวนคุณค่าคุณค่าคุณค่า คุณย่าและหน้าด้านมือบอลสงสัยเห็นใครมาก่อนกลับไปนอนกอดหมอนคุณพายกลับไปนอนกอดหมอนคุณพาย มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะยังไม่สุด
น้องสาวข่อยเด้อนี่น้องสาวข่อยเด้อนี่อันนี้น้องสาวข่อย
อ่ะต่อต่อบ้านจบ มาท่านในคุ้มท่านในคุ้มเงินเพิ่น สงสัยอายไปเห็นไผยิ้มก่อนอ่ะสงสัยอายไปเห็นไผยิ้มก่อนเอาหัวนอนคือเห็นหน้าบาติมขอแต่ยิ้ม
ห้าสิบห้าสิบ
ห้าสิบห้าสิบเอ็ดอย่างมือเฮือวันเกิดหกกุมภาต่อจ้ะต่อ พอใจแล้ว ไม่แล้วค่ะไม่แล้ว สู้ตายจ้าติ๋มสู้ตายจ้า พ่อจ้าหัวใจแล้วหัวใจแล้ว สงสัยอายไปเห็นไผ่ยิ้มก่อนสงสัยอายไปเห็นไผ่ยิ้มก่อนเอามานอนคิดเห็นเห็นหน้าบาติมขอแต่ยิ้มทุกเมื่อยามเห็นว่าจำเป็นต้องย่อยก
บ่แล้วง่ายดอก
ว่าจำเป็นต้องย่อยกคนคือน้องเอาเห็นไปจองผู้สาวของบ้านไผ่เห็นไปจองผู้สาวของบ้านไผ่ทั้งสนอกสะไลสงสัยไปเที่ยวมาเห็นเพียงหน้าที่มาขอยิ้มง่ายเห็นเพียงหน้าที่มาขอยิ้มง่ายน้องมาขายดอกยิ้มแพงไว้ผู้เดียวพี่เกี่ยวมาเห็นหน้าของติมจะซื้อไอติมหวานเย็นหลอกลวงเฮ้เด็กน้อยนั่นจะคอยผิดวงเฮ้เด็กน้อยนั่นจะคอยผิดดวงที่บ้านคำพูดเขาเป็นดวงมั่นใจ ยิ้มย่าไปยิ้มให้ใคร อย่าได้มาห้ามปรามติมเลยคุณข้ามาคุ้มข้างนั่งเกยจะเด็ดไปเตยมาลงเอยกันชา มาน้องเอาของฝากตองมาน้องเอาของฝากตอง คุกเข่ากราบลงสาบานต่อหน้าของสาสาบานเจ้าพอ คุณป้าดูว่าโสพอโดนสีหักคอหลอกล่อเทวา ไปจังมาเป็นสักขี พูดสีบอกกล่าวเทวา จะกล้าสาบานต่อหน้าไปทำสัญญาให้ข้าผ่าลงคอเพราะเพียงนั้นยายผ่าลงทันและตายย้อนผ่าพาจะเดชะเอ่ยใต้ลำหน้าคนสวยน้องสีใดเฮ็ดกินน้อยเอ้ยน้อยน้อยเอ้ยน้อยมาเกิดขึ้นน้อยจนกินน้องเขียนเขียนให้ ชิมของหวานก่อนงานก็ยังใด ก่อนงานก็ยังใด มีแถมอีกก่อนหนึงเต้ยแถมเต้ย อ่า โอ้ยเสียดายแค้นเด้อยู่ใส่เนาะ เสียใจแค้นเด้
กระสร้างแล้ว
จ้าขอบคุณค่ะ
ฝากเพื่อนไอ้น้อง
ได้ได้ ได้ยักนาทีแล้ว
ห้านาที
ห้านาทีอ่า
สวัสดีพี่เปาค่ะ
เดี๋ยว
กินข้าวแล้ว
ใจกันได้หลายเด้อ
แถมเต้ยแถมเต้ย ไม่ได้กินเลย ค่ะลูก แถมเต้ยสายตาของพี่มันผ่านสายตาของพี่มันหวานเหมือนน้ำตาลกับน้ำอ้อยทำจะมอชะมอยใจลอยเห็นสายตา ออกเป็นภาษาพี่มองมาน้องมองไป สายตาเจอกันทีไรเฮ้อ่อนไหวหลบ พันก็มี เพียงเห็นสายตาไม่เบื่อคำใจลุงลามเหมือน
มักมักมักก่อนก็คอยมา
พร้อมกันค่ะเป็นภาษาใจ บอกมันเก่งมากค่ะ เที่ยวนาทีเก็บไปฝันละเมอก็เจอปานี้ตอนเที่ยว
หาเจ็ดเนาะหาเจ็ดเนาะแม่เนาะ
ตาพี่มีเหมือนมนต์อ้อยนองก็ให้ได้แต่หวัง เหมือนดังสายตาบิงบอนกามเทพแห่งสอนเสน่ห์ที่ตา พอเจอยิ้มมายิ้มมามันบันอุราอย่าบอกรักพี่หัวใจตรงนี้แสนทรมานตามองตาเอ้าดังๆค่ะ เสียวซ่านหัวใจ คงหลอกน้องไม่ลง ก็หลงเพราะตาพี่พา ตาบอกภาษาใจนั่นไงบอกคือตา สงสัยสายตาเย้ยลา เคยพาเด็กหญิงนอนกลมโอ๊กกลมนี่เพราะตาเจ้าชู้ ดังดังเกิดสร้างเวรสร้างกรรมผู้หญิงคงทำมาแล้วมากมายน่ารักมากมองเห็นตาพี่ชาย มันดังมนต์สิงมาโดนใจ อะไรใจดีเมื่อพี่ส่งสายตาแทบจะคิดเวลาเมื่อเวลา หลับยังฝันเห็นสายตาบิงบอน มากกันก่อนเวลานอนฝัน เลิก เห็นสายตา วิ่งร้องน้องอยู่นี่ลำฟังเสียงจะคำบอกว่าหักน้องคือสิยิ้มบ่เป็นเห็นสายตาพาใจรักตามภาษาหัวใจ สายตา
อันแม่ติ๋มมานี่จะร้องคู่กันกับไอ้อัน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 อยู่อันตอนจะล่ำอยู่เสียงอีสานคู่กันกับอันอันอันย่ายจังก่อน
พี่เย็นบอก
เออ
แกจักรจันทร์
นั่นแม่ขอเออที่มุตาล่ำเรื่องหยังก็เฮือไอ้
ตอนนั้นเรื่องอยู่ว่าทางมาหลายปีแล้วโอ้หอน
นั่นละก่อนนั่นม้วนม้วนที่
ครบนาทีไปลูก โอเคค่ะ อย่าลืมกดติดตามกลุ่มแม่แม่แม่ฮักน้องมานะ เพชรบ้านแพง ฝากกดติดตามแม่ติ๋มน้ำแน่เรียกตนทราบเนี่ย เออ
เบิ่งกับของ
ขอบคุณนะคะ